สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับการสปอยซีรีส์เรื่อง Good Partner และนี่คือตอนจบของซีรีส์นี้ หลังทนายชาเปิดสำนักงานของตัวเองมาได้หนึ่งปี ทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทางมากขึ้น เธอมีเวลาไปส่งลูกที่ขึ้นมอต้นเข้าโรงเรียน แล้วยังรักษาความสัมพันธ์กับทีมทนายหย่าจากสำนักงานเก่าที่เคยทำงานด้วยได้ดี ส่วนทนายฮันเองก็ได้มาต้อนรับทนายรุ่นน้องคนใหม่ที่แผนก เจ้าตัวมีทนายฮันเป็นไอดอลเลย ไม่เสียใจที่มาเป็นทนายหย่า ทนายฮันโล่งอกมาก เพราะปกติไม่ค่อยมีใครอยากมาเป็นทนายหย่าเหมือนกับเธอในอดีต แล้วก็แนะนำให้รุ่นน้องไปซื้อรถกับนาฬิกาข้อมือมา โดยเหตุผลเดียวกับทนายชาที่เคยแนะนำตัวเองด้วย อีกฝ่ายเข้าใจเรื่องนาฬิกา แต่แย้งว่าเดินทางใช้รถสาธารณะก็ได้นี่ เธอแอบเห็นว่ารุ่นน้องถอนหายใจด้วยความกังวล แต่ก็หยิบบัตรพนักงานมาคล้องคออย่างภาคภูมิใจเช่นกัน หลังคบหากันแล้ว ทนายเฟรลี่ก็อาสาไปส่งทนายฮันถึงบ้านทุกวัน ทั้งสองพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ทนายฮันบอกว่าชีวิตไม่มีอะไรเป็นไปตามแผนเลย แต่ตัวเองก็ชอบมันนะ และวันต่อมา เธอก็ได้รับมอบหมายจากทนายผู้ช่วยให้ดูแลคดีของคนรู้จัก ลูกความคราวนี้คือคู่สมรสอดีตประธานสำนักงาน แม่เลี้ยงของทนายผู้ช่วยเอง เธอจงใจมาจ้างที่นี่ เพราะรู้นิสัยสามีดีว่าแบบนี้จะจบเร็วที่สุด ตกลงอะไรไปก็เท่านั้น ไม่ได้คุยกันมาสามปีแล้ว อยากจบสักที แล้วเธอก็ไม่อยากบังเอิญมาเจอสามีที่นี่ เลยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับ แต่ไม่ทันละ อดีตประธานสำนักงานเดินเข้ามาในห้องเดียวกันเลย เจ้าตัวก็งงว่าภรรยาจะมาฟ้องในสำนักงานที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยนะ แต่ก็โดนสวนไปว่ามันเป็นของลูกชายเธอต่างหาก มาที่นี่ประหยัดค่าฟ้องก็ดีแล้วไหม ไม่รู้อีกฝ่ายจะให้เธอได้เท่าไหร่นี่ แล้วก็จากไปทันที อดีตประธานหันมาโวยวายกับทนายฮัน แต่ทนายฮันก็พูดอะไรไม่ได้ บอกได้แค่ว่าเป็นคำสั่งของประธานคนปัจจุบัน คนต่อไปที่อดีตประธานไปโวยก็เลยเป็นลูกชายตัวเอง ทนายผู้ช่วยบอกว่านั่นเป็นคนที่เลี้ยงดูเข้ามา จะปฏิเสธได้ยังไง พ่อก็ไปจ้างทนายที่อื่นสิ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาห่วงศักดิ์ศรีนะ ช่วยรับรู้ความรู้สึกของผู้หญิงคนนั้นที่รอตัวเองมาเป็นสิบสิบปีหน่อย แต่เจ้าตัวก็ยังบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด ที่ขอให้แยกกันอยู่ก็เพราะคิดว่าจะทำให้เรื่องมันดีขึ้น ก่อนจะชี้หน้าฆ่าโทษลูกชายตัวเองไว้ แล้วหันหลังจากไป และนั่นคือสาเหตุที่อดีตประธานสำนักงานใหญ่เลือกทนายชาให้มาว่าความให้ตัวเอง เขาระบายความคับข้องใจที่ภรรยามาขอฟ้องหย่าในสำนักงานที่ตัวเองเป็นเจ้าของ แถมลูกชายตัวดียังรับฟ้องอีก สั่งทนายชาว่าทำให้อีกฝั่งหน้าแหกกันไปเลย จะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ด้วยเหตุนี้สองทนายหญิงของเราก็เลยต้องมาประจันหน้ากันในชั้นศาลอีกครั้ง ฝ่ายโจทก์คือทนายฮัน ฝ่ายจำเลยคือทนายชาทนายผู้ช่วยเข้าไปดูการพิจารณาคดีของพ่อกับแม่เลี้ยงตัวเอง โดยสีหน้าความในใจเป็นหมื่นล้านคำสุดๆ ฝ่ายโจทก์ทนายฮันกับภรรยาอธิบายคำร้องว่า สามีเนี่ยให้ภรรยาเลี้ยงดูลูกเขา เพราะคิดว่าเป็นหน้าที่ เลยมองว่าเป็นการสมรสที่ล้มเหลว ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม และการไม่หย่าทั้งที่แยกกันอยู่มาสามปีแล้ว ก็เป็นการกลั่นแกล้งอย่างหนึ่ง แต่ทนายชาแย้งว่าลูกความของเธอเนี่ยรับผิดชอบการเงินของครอบครัวมาตลอด สามสิบ ปี สามารถใช้เวลากับภรรยาได้ตามที่ต้องการ ข้อกล่าวหาของฝั่งภรรยาก่อนหน้านี้ไม่มีมูลเลย แล้วการโต้เถียงของสองสามีภรรยาก็เริ่มต้นขึ้น ฝ่ายชายโวยว่าตัวเองเป็น เอ ที เอ็ม ของบ้าน พอเขาหาเงินให้ไม่ได้แล้วเลยจะหย่าละสิ ฝ่ายหญิงก็เถียงว่าตัวเองเป็นแม่บ้าน full time เลี้ยงลูกชายให้เขามาเหมือนกัน แค่ขอบคุณสักคำยังไม่มี ถ้าไม่แบ่งทรัพย์สินครึ่งหนึ่งเธอก็จะฟ้องศาลนั่นแหละลามไปเรื่องการรับทนายผู้ช่วยมาเลี้ยง เพราะแม่แท้ๆของเขาที่พ่อคบหาก่อนแต่งงานปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันด้วย ทนายผู้ช่วยนี่น่าสุดจะบรรยายแล้วตอนนี้ ทั้งสองเริ่มขึ้นเสียงกันหนักจนศาลห้ามแทบไม่ทันเลย การโต้เถียงของคู่นี้ยังดำเนินต่อไปแม้จะออกมาจากศาลแล้ว ทนายชายบอกทนายฮันว่าคงมีเรื่องให้คุยกันอีกเยอะ ไว้นัดเจอก่อนการไต่สวนครั้งต่อไป ก่อนจะพยายามไปเกลี้ยกล่อมอดีตประธานลูกความตัวเองให้เข้าร่วมการพูดคุย ทักว่าจากสายตาเขายังมีความอาลัยอาวรณ์ภรรยาอยู่อีกฝ่ายก็รีบแก้ตัวใหญ่ แถว่าเป็นเพราะจำนวนเงินเรียกร้องมันสูงเกินไป ถ้าอีกฝ่ายขอแค่ สองพัน ล้านวอนแล้วก็จะหย่าให้แบบไม่หันไปมองเลยคอยดู ด้านภรรยาของเขาที่ทนายผู้ช่วยพามานั่งพัก ก็บอกว่าไม่อยากมาการไต่สวนครั้งหน้าเลย แต่พอลูกชายบอกว่าเดี๋ยวในการไกล่เกลี่ยจะมีโอกาสได้พูดสิ่งที่คิดมากขึ้น ก็ดูดีใจ บอกว่าจริงๆไม่ได้อยากได้ทรัพย์สินขนาดนั้น แค่ทำประชดที่อีกฝ่ายชอบบอกว่าตัวเองเป็นคนหาเงินตลอด เธอเองก็เป็นภรรยาเขามาทั้งชีวิต แต่ทำไมเขาถึงไม่เคยรับรู้บ้างเลย ทนายผู้ช่วยขอให้ทนายฮันช่วยค้นหาความต้องการของแม่เลี้ยงเขา เพราะแม้แต่ครอบครัวเดียวกันเองก็อาจมีอะไรที่ยังไม่รู้อยู่ แล้วก็ไปหาทนายชาต่อ ตอบข้อสงสัยของเธอว่าอดีตประธานพ่อเขานี่ดูไม่อยากหย่าจริงๆ เพราะผัดผ่อนเรื่องเงื่อนไขการไกล่เกลี่ยออกไปเรื่อยๆ เป็นคนที่เวลาขอโทษก็ใส่อารมณ์ เวลาเหงาก็ขึ้นเสียง ชายแท้ตามสูตรเลย ส่วนภรรยาที่เป็นแม่เลี้ยงเขานี่ ถึงจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่ก็ดูเหมือนจะต้องการการไกล่เกลี่ยนะ แล้วต่อมาสองทนายหญิงของเราก็จัดการพูดคุยนอกรอบให้สามีภรรยาคู่นี้ ทนายฮันเป็นฝ่ายยื่นข้อเสนอไกล่เกลี่ยว่า ภรรยาอยากได้ สองพัน ล้านวอนเพื่อจบเรื่องโดยไม่ต้องไปขึ้นศาล โอ้โห จำนวนนี่เป๊ะกับที่อดีตประธานเคยบอกเลย แต่เจ้าตัวก็หันไปวีนทนายชาว่าจะยอมกันง่ายๆได้ยังไง ต่อรองก่อนสิ ทนายชาก็ว่าเอ้าจะมากลับคำกันทีหลังเหรอ ภรรยาบอกว่าถ้าไม่จ่ายตรงนี้ก็ไปเจอกันในศาลต่อ เห็นเธอเป็นแม่บ้านมาตลอดชีวิตคงเสียดายเงินสินะ เคยมองเป็นภรรยากันบ้างไหม อดีตประธานก็สวนว่าอีกฝ่ายไม่เคยมองเขาเป็นสามี แต่เห็นเป็นเครื่องจักรผลิตเงินเหมือนกันนั่นแหละ ทนายชาเลยต้องใช้แผนที่ไปเตรียมกับทนายฮันมาก่อนหน้านี้ คือการเปลี่ยนหน้าที่จากทนายเป็นล่าม คอยแปลภาษาปากอย่างใจอย่างของลูกความตัวเองกัน เพราะการยึกยักแบบนี้แสดงว่าจริงๆก็ยังมีเยื่อใยกันอยู่แหละ แค่ไม่ยอมพูดดีๆสักที ทนายชาสรุปว่าปัญหาของคู่นี้คือความรู้สึกอยากถูกยอมรับและได้รับการชมเชยทำให้รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าอีกฝ่าย เป็นปัญหาของคู่แต่งงานส่วนใหญ่เลย อดีตประธานดูจะคิดได้ตัดสินใจคุกเข่าขอบคุณและขอโทษภรรยาไปถึงจะไม่กล้ามองหน้าแต่คำพูดเขาก็ดูมาจากใจจริงๆภรรยาถึงกับร้องไห้คุกเข่าขอโทษและระบายความในใจกับสามีไปด้วยอีกคนอีกฝ่ายสวมกอดเธอไว้ทั้งที่ยังคุกเข่าอยู่ทนายผู้ช่วยได้ยินทุกอย่างจากข้างนอกแล้วตอนที่อดีตประธานอาสาพาภรรยาไปกินอาหารที่เธออยากเขาก็ดุพ่อตัวเองว่าต้องเปิดประตูรถให้เธอด้วยก่อนจะอวยพรขอให้ทั้งคู่ไปเที่ยวกันให้สนุกกลายเป็นการพูดคุยที่จบแบบ happy ending ไป ทนายผู้ช่วยขอบคุณทนายชาที่ช่วยทำเกินหน้าที่สุดๆจนพ่อแม่เขาคืนดีกันได้แบบนี้ต่างอาลัยกันแต่ก็ห่วงศักดิ์ศรีทั้งคู่จริงๆนั่นแหละทนายชาบอกว่าได้ช่วยทั้งคู่ทนายฮันกับทนายเฟรลี่แล้วก็คู่อดีตประธานกับแม่เลี้ยงอีกฝ่ายแบบนี้เนี่ยทำเรื่องดีๆไปเยอะเหมือนกันนะว่าแต่ทนายผู้ช่วยไม่มีอะไรปิดบังเธอแล้วใช่ไหมเขาดูลังเลไปแต่ก็บอกว่าไม่มีแล้วแซวทนายชาที่บอกจะเป็นเพื่อนให้เขาไปว่าก็เป็นกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ สองสำนักงานกฎหมายที่มีแผนกยาภายใต้การนำของทั้งคู่ดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นทนายชาสามารถดึงตัวธุรการจากแผนกยาเดิมของทนายผู้ช่วยมาได้อีกคนส่วนทนายฮันก็สัญญากับทนายผู้ช่วยว่าจะพยายามเพื่อปกป้องแผนกยาเหมือนที่อีกฝ่ายกำลังปกป้องสำนักงานนี้อยู่แล้วรับคำขอบคุณที่ช่วยปิดคดีพ่อแม่ของเขาไปด้วยความยินดี ต่อมาทนายชาจำได้ว่าส่วนที่ลูกสาวไปกับพ่อทุกปีมันมีงานเทศกาลเลยบอกว่าถ้าอยากไปเจอพ่อก็บอกได้นะ แต่เด็กหญิงเลือกที่จะมาปรึกษาทนายฮันในฐานะคนร่วมชะตากรรมว่าจะเอายังไงดีทนายฮันก็แนะนำไปว่าการไปเจอพ่อกับการยกโทษให้พ่อมันเป็นคนละเรื่องกันนะถ้าพ่อโดนลงโทษด้วยการไม่ได้เจอแบบนี้เด็กหญิงที่คิดถึงเขาก็เหมือนโดนลงโทษไปด้วยทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเธอเองก็เคยคิดว่ายกโทษให้พ่อได้เมื่อไหร่ค่อยไปหาเขาแต่พ่อก็โดนจากเธอไปซะก่อนดังนั้นทำตามที่ใจต้องการเถอะอย่าไปคิดมากเลย ทนายฮันโทรแจ้งเรื่องนั้นกับทนายชาไปทนายชาเลยนัดอดีตสามีให้มาเจอกันในเวลาต่อมาบอกว่าสู้แย่งสิทธิ์เลี้ยงดูกันมาตั้งนานทำไมไม่ถามเรื่องการมาเยี่ยมลูกบ้างอีกฝ่ายก็บอกว่าทบทวนแล้วได้ข้อสรุปว่ารอให้ลูกติดต่อมาก่อนดีกว่าทนายชาก็ว่าลูกเพิ่งขึ้นมอต้นเองจะไปคิดเรื่องยากๆแบบนั้นได้ยังไงเด็กหญิงยังคิดถึงพ่ออยู่พอเวลาผ่านไปตอนนี้ลูกก็เริ่มกลับมายิ้มได้แล้วเดี๋ยวจะเริ่มให้เจอจากนี้แล้วกัน พออีกฝ่ายกังวลว่าลูกจะไม่อยากเจอทนายชาก็บอกว่าลูกจะยกโทษให้ไหมไม่สำคัญสำคัญที่ลูกจะเสียพ่อไปไม่ได้ต่างหาก ตอนเดินกลับบ้านกันสองแม่ลูกทนายชาบอกลูกสาวว่าไปเจอพ่อมาแล้วพ่อก็คิดถึงนะลองแวะไปหาพ่อไหมจริงๆตัวทนายชาอาจไม่มีวันยกโทษให้เขาได้แต่ลูกสาวจะยกโทษให้หรือเปล่าก็แล้วแต่เลยยังไงนั่นก็เป็นพ่อที่มีคนเดียวบนโลกของลูกนี่นา ตัดภาพไปที่ทนายฮันกำลังดุรุ่นน้องใหญ่เพราะทนายมือใหม่พิมพ์เอกสารคำร้องผิดจากร้อยล้านเป็นพันล้านทำเอาศาลนั้นวุ่นวายสุดอีกฝ่ายก็น่าจ่อยขอโทษไปแต่ก็ถือโอกาสถามคดีล่าสุดที่มีจำเลยเป็นชู้ตั้งห้าคนเนี่ยมันผิดจรรยาบรรณหรือเปล่ารู้เรื่องนี้เพราะเคยเป็นผู้จัดการสำนักงานกฎหมายมาก่อนแต่ทนายฮันที่เริ่มกลายเป็นทนายชาอีกคนไปแล้วก็บอกว่านั่นเป็นการตัดสินใจของประธานทำหน้าที่ตัวเองต่อไปก็พอ พอได้มากินปิ้งย่างกับทนายชา ทนายฮันก็เอาปัญหาการสอนงานรุ่นน้องมาปรึกษาด้วย อีกฝ่ายก็ว่าตัวเองคงบอกอะไรไม่ได้ เพราะก่อนรับทนายฮันเข้ามา ก็มีคนที่ต้องลาออกเพราะเธอไปแล้วถึงสองคน พอฟังฟังที่ทนายฮันอธิบายลักษณะรุ่นน้องคนนั้นแล้ว ก็ทักว่านั่นมันแกอีกคนเลยไม่ใช่เหรอ ทำเอาทนายฮันขำแห้งเลย แต่สุดท้ายทนายชาก็แนะนำไปว่าให้รุ่นน้องไปเจอคดีเยอะๆ แล้วเดี๋ยวก็จะได้เรียนรู้ระหว่างนั้นเอง แล้วทนายชาก็สังเกตเห็นแหวนที่นิ้วมือซ้ายของทนายฮัน มันเป็นแบบเดียวกับที่ทนายเฟรนลี่ใส่ เลยถามเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไป ทนายฮันบอกว่าตอนนี้เธอยังไม่มีคำตอบเลย ทนายชาก็บอกจากประสบการณ์ว่าของแบบนี้มันไม่มีคำตอบ จะโสด แต่งหรือหย่าก็เป็นตัวเลือกทั้งนั้น สิ่งที่เราควรทำคือการพยายามทำตัวเลือกนั้นให้ถูกต้อง จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังว่ายังทำได้ไม่เต็มที่ การรับผิดชอบสิ่งที่เลือกไปนั่นแหละคือชีวิต แล้วสองทนายหญิงของเราก็ผลัดกันให้กำลังใจอีกฝ่ายไป ส่วนทนายเฟรนลี่ที่มาดื่มกับทนายผู้ช่วย ก็ได้โอกาสอวดแหวนของตัวเองเหมือนกัน บอกว่าเนี่ยรวบรวมความกล้าบอกทนายฮันไปได้ละ จะปล่อยตัวเองให้เอาแต่รอจนลงเอยแบบทนายผู้ช่วยไม่ได้ จะเป็นกำลังใจให้ละกันนะ ต่อมาทนายชาก็พาลูกสาวมาส่งให้พ่อ อดีตสามีขอบคุณที่เธอนึกถึงความรู้สึกลูกแล้วให้เขาได้เจอลูกอีก ทนายชาก็กำชับไปว่าหัวเราะกับลูกเยอะๆ และต้องเป็นฝ่ายที่เข้าหาลูกก่อน เขารับปากและทำตามนั้นจริงๆ ทนายชามองลูกที่ยอมจับมือกับพ่อเดินไป แล้วคิดว่าการทำให้ลูกได้รับความรักจากทั้งพ่อและแม่อย่างเท่าเทียม คือสิ่งที่ทำให้การหย่าเสร็จสมบูรณ์ เพราะลูกอยากได้พ่อแม่ที่ทำหน้าที่ของตัวเอง ไม่ใช่พ่อแม่ที่เอาแต่โทษกัน ทนายฮันกับทนายชายังคงทำงานของตัวเองต่อไป โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าไอ้คดีที่มีจำเลยอยู่ตั้ง ห้าหก คนนั่น จะทำให้พวกเธอได้มาเจอกันในศาลอีก ทนายชาว่าความให้ภรรยาหลวงที่เป็นโจทก์ ส่วนทนายฮันว่าความให้สามีและชู้อีกห้าคนของเขา ทนายรุ่นน้องขอโทษทนายฮันที่ถามอะไรล้ำเส้นไปก่อนหน้านี้ แต่ทนายฮันก็เข้าใจดี ก่อนจะแนะนำในสิ่งที่ทนายชาเคยบอกตัวเองมาก่อน คือการแยกบุคลิกที่เป็นทนายกับมนุษย์ออกจากกัน แล้วในวันพิจารณาคดี สองทนายหญิงของเราก็ได้มาเผชิญหน้ากันในชั้นศาล แต่ทั้งสองก็ออกมาพูดคุยกันอย่างสนิทสนมได้หลังศาลจบ คดีนี้อาจทำให้ทั้งคู่ได้เจอกันไปอีกเป็นปีเลย พอทนายฮันรู้ว่าลูกความฝ่ายโจทก์ของทนายชาไม่มีความคิดที่จะไกล่เกลี่ยแต่อย่างใด ก็ถามทนายชาไปใหม่ว่า ทนายฝ่ายโจทก์สนใจไปกินต๊อกบกกีด้วยกันไหม แน่นอนว่าอันนี้ทนายชาไม่ปฏิเสธ เพราะพวกเธอคือคู่หูที่ดีต่อกัน และเรื่องราวของ Good Partner ก็จบลงโดยสมบูรณ์ค่ะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ